เดี๋ยวนุกจะพามาดูนะคะว่า Ranger อีกคันค่ะที่ว่าน่าใช้มากๆค่ะ ในเรื่องของตัวราคานะคะ และการออกแบบค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าคันนี้ค่ะเรามีการตกแต่งนะคะ เปลี่ยนในส่วนของตัวด้านหน้าใหม่ให้เป็นทรง Raptor กันนั่นเองค่ะ รุ่นที่นุกพูดถึงนะคะ นั่นก็คือ Ranger Sport สี่คูณสอง กันนั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของพี่เขานะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาหล่อและน่าใช้แค่ไหนเชิญค่ะสำหรับด้านหน้าก่อนเลยนะคะ มีการเปลี่ยนค่ะในเรื่องของตัวกระจังหน้านั่นเองค่ะ จะใช้เป็นฟอนต์คำว่า Ford แบบนี้ค่ะ ทรงและเอกลักษณ์เนี่ยเป็นทรงสไตล์เหมือนของ Raptor กันนั่นเองค่ะ ด้านบนมีการตกแต่งไฟจิ๋วสีส้มแบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวไฟสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าต้องการส้มหรือว่าขาวนั่นเองค่ะ ด้านหน้าค่ะในเรื่องของตัวรังผึ้งเนี่ยยังเน้นในเรื่องของการระบายความร้อนเช่นเดิมค่ะ เพราะว่าเนื่องจากอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยของเรานะคะที่อยู่ด้านในค่ะ ใช้ในเรื่องของการระบายความร้อนเวลาที่เราขับรถนะคะ โดยใช้ความเร็วค่ะ หรือว่าวิ่งรถยาวๆเนี่ยอันนี้จะระบายความร้อนได้ดีค่ะทำให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนจนเกินไปนั่นเองค่ะ ไฟหน้าที่ใช้ค่ะ ใช้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Cam ค่ะ หรือว่าไฟตัว C แบบนี้นั่นเองค่ะ อันนี้เวลาที่เราใช้งานนะคะ ต่อให้แม้ว่าเราจะไม่ได้ขับรถนะ แต่ว่ามีการ start on นะ หรือขับรถกลางวันโดยที่ไม่เปิดไฟเนี่ย ไฟตัว C แบบนี้ก็จะติดให้โดยอัตโนมัติกันนั่นเองค่ะ อันนี้คือเป็นระบบของเขาค่ะ เสริมเพิ่มเติมค่ะมาด้วยของการใช้งานที่ง่ายและสะดวกสบายกว่านั้นค่ะ ก็คือมีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มาให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ ด้านล่างค่ะมีการตกแต่งไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยค่ะ ใช้เป็น แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ส่วนชุดกันชนด้านหน้ามีการเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะคะ สีที่เราทำเนี่ยจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีขาวนั่นเองค่ะ ตัดทางด้านนี้นะคะ เป็นสีดำด้านเข้ามาค่ะ แล้วก็ชายค่ะ ใช้เป็นสีเงินแบบนี้เข้ามาให้นั่นเองค่ะ พร้อมทั้งยังมีห่วงลากจูงค่ะ ด้านล่างมาให้แล้วนั่นเอง อันนี้นะคะคือเป็นด้านหน้าที่เรามีการเปลี่ยนนั่นเองค่ะ มาดูในเรื่องของตัวคิ้วล้อกันบ้างค่ะ คิ้วล้อที่ใส่ค่ะจะเป็นทรง Raptor แบบนี้นะคะ ไซส์ค่ะจะอยู่ประมาณ สี่ นิ้วค่ะ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ การติดตั้งงานค่ะจะใช้เป็น สาม เอ็ม นั่นเองค่ะ แล้วก็เก็บงานค่ะ คันนี้จะใช้เป็นซิลิโคนนะ ในเรื่องของการยึดติดค่ะ เราจะยึดกับตำแหน่งกุล้อเดิมนั่นเองค่ะ ฉะนั้นไม่ได้เจาะในเรื่องของตัวรถเพิ่มนะ แม็กและยางค่ะ เดิมๆจากของโรงงานเลยต้องบอกว่าใช้ไซส์เดิมก็ไม่ขี้เหร่นะคะ ตัวของแม็กเนี่ยเราจะเป็นขีบเงินแบบนี้ค่ะ ด้านในทำเป็นสีดำด้านแบบนี้เข้ามานะคะ ไซส์ของเขาค่ะจะอยู่ที่ขอบขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ยางที่ใช้ค่ะ ใช้เป็นยาง เอช ที หรือยาง high terrain ค่ะ ด้านหน้าได้ดิสเบรกมาเรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านหลังยังเป็นดำนะคะ เพราะว่าเน้นในเรื่องของการบรรทุกนั่นเองค่ะ คันนี้ค่ะ เรายังบรรทุกได้ดี เพราะว่าเนื่องจากใช้แหนบซ้อนค่ะถึง สี่ ชั้นกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญรถรุ่นสปอร์ตนะคะ พร้อมทั้งโช้คอัพค่ะ เรายังใช้เป็นแบบ monotube เข้ามาด้วยค่ะ ฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ามีความนุ่มนวลได้มากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังบรรทุกได้ดีเช่นเดิมค่ะ มาดูกันที่แก้มบ้างค่ะ แก้มเนี่ยจะเป็นเก้งๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นยูโรห้ามาเรียบร้อยค่ะ ส่วนช่องแบบนี้ใช้สำหรับการระบายความร้อนได้จริงค่ะ ตัวครอบกระจกค่ะ หรือแม้แต่มือจับจะใช้เป็นสีเทากาไฟเข้ามาให้ทั้งหมดนะคะ กระจกเป็นปรับและพับไฟฟ้าค่ะ พร้อมทั้งยังมีไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถมาให้แล้ว ด้านบนค่ะมีการตกแต่งในเรื่องของตัวกันสาดค่ะ ทั้ง สี่ ชิ้นนะคะ อันนี้คือมาตกแต่งที่โชว์รูมนะ แต่ว่างานเป็นของ Ford นั่นเองค่ะ ส่วนฟิล์มค่ะที่เราติดให้เนี่ยเราใช้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีค่ะ เลือกเปอร์เซ็นต์ความหนาเข้มของตัวฟิล์มได้ค่ะ คันนี้ที่ติดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ แปดสิบ นั่นเองค่ะ คือบานหน้า หกสิบ แล้วก็รอบคัน แปดสิบ ค่ะ ในตัวของประตูเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบ keyless เข้ามาให้แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะเวลาที่รีโมทเนี่ยอยู่กับตัวเรานะคะ เราเพียงแค่สอดมือเป็นการปลดล็อกรถค่ะ กดด้านนี้เป็นการล็อกรถกันนั่นเองค่ะ และตัวกุญแจนะคะ ยังเป็น immobilizer เข้ามาค่ะ ป้องกันเรื่องการโจรกรรมค่ะ อันนี้คือมีเป็นมาตรฐานของ Ford นะ บันไดข้างด้านล่างค่ะ มีมาเรียบร้อย ขยับมาดูทางด้านท้ายกันบ้างค่ะ ในเรื่องของบาร์เสริมขอบกระบะค่ะ คันนี้มาจากโรงงานจะมีบาร์เสริมขอบกระบะแบบนี้เข้ามานะ เวลาที่เราต้องการจะใช้งานค่ะ อย่างสมมติในเรื่องของการวาง roll bar นะคะ เราก็แกะตำแหน่งนี้ค่ะ เพื่อในเรื่องของการวาง roll bar แล้วก็ยึดน็อตนั่นเองค่ะ จะมีมาให้ฝั่งละ สาม ด้านนะคะ ตัวงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น roll bar เหล็กนะคะ หรือแม้แต่ roll bar ทรงของ Ford ค่ะ ก็สามารถติดตั้งบนบาร์เสริมขอบกระบะนี้ได้ค่ะ ส่วนฝาถังน้ำมันค่ะ จะใช้เป็นลักษณะ pop-up นั่นเองค่ะ นั่นคือถ้าประตูรถล็อกอยู่ฝาถังจะล็อกตาม ถ้าประตูไม่ล็อกฝาถังจะไม่ล็อกเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างมีที่เหยียบด้านนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ อันนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังค่ะกันชนท้ายนะคะ ก็จะทำมาเป็นสีเทากาไฟแบบนี้ค่ะ อันนี้คือมาจากโรงงานทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังค่ะ อยู่ด้านล่างของตัวโลโก้แบบนี้นั่นเองค่ะ ไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ทางตำแหน่งนี้นะคะ ฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราติดในเรื่องของตัว roll bar นะ ก็จะไม่บดบังไฟเบรกดวงที่ สาม ก็ได้เลยค่ะ ฟอร์ดเลยย้ายตำแหน่งมาใช้ตำแหน่งนี้แทนค่ะ ด้านหลังมีการติดอะคริลิกค่ะคำว่าสปอร์ตนะคะ อันนี้คือมาจากโรงงานค่ะ ฝาท้ายนะคะ ต้องบอกว่ามีความเบามากๆค่ะ เพราะว่าอันนี้จะมีเหล็กผ่อนแรงนะคะ ติดเข้ามาแล้วจากโรงงานนั่นเองแต่ถ้าใครค่ะที่ใช้งานรถนะคะ และต้องการให้ฝาท้ายเนี่ยลงแบบช้าๆแบบ slope นะ ก็สามารถตกแต่งค่ะในเรื่องของตัวโช้คฝาท้ายได้นั่นเองค่ะ ไปดูพื้นที่ใช้สอยภายในกันบ้างค่ะว่าเป็นยังไงค่ะสำหรับคันนี้ค่ะนุ๊กต้องบอกเลยนะว่าความปลอดภัยเข้ามาเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยที่มีให้ถึง หก ใบแล้วนะคะ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส อันนี้มีมาให้หมดเลย การตกแต่งด้านในเนี่ยจะใช้เป็นโทนสีดำเข้ามาให้ค่ะ ตามสไตล์ของรุ่นสปอร์ตนะคะ คอนโซลเป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้เข้ามาเลยค่ะ มีการตัดลวดลายนะค่อนข้างสวยค่ะ อันนี้คือเป็นในเรื่องของการหักเหของแสงนั่นเองค่ะ ตัวเปิดไฟจะใช้ทางด้านนี้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟหน้าออโต้ค่ะ เปิดเล่นด้านนี้เพิ่มแสงลดแสงหน้าเรือนไมล์ชั้นฝั่งด้านนี้ค่ะ ส่วนงานบรรทุกถ้าเรามีการบรรทุกเยอะนะคะ แล้วหน้ารถมีการเชิดค่ะ อันนี้ใช้สำหรับการปรับเชิดของตัวไฟหน้าค่ะ ไฟตัดหมอกด้านหน้าเล่นด้านนี้นะ รุ่นสปอร์ตเป็น push start มาเรียบร้อยนะคะพอเวลาเรากดด้านนี้ค่ะ ฟังก์ชันก็โชว์แบบนี้นะคะ ตัวพวงมาลัยที่ใช้ค่ะ จะใช้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พร้อมตัดตะเข็บด้ายสีดำแบบนี้ มี multifunction ที่พวงมาลัยมาให้เรียบร้อยค่ะ multi ทางฝั่งด้านขวามือนะคะ เราจะใช้สำหรับการควบคุมจอหลังพวงมาลัยค่ะ ที่มีขนาด แปด นิ้วเป็นหน้าจอดิจิตอลนั่นเองค่ะ เราจะดูได้เลยเห็นไหมเขาจะบอกมาเลยว่าประตูรถเปิดอยู่นะ ฝาถังน้ำมันหรือเข็มขัดทุกอย่างจะแจ้งทางด้านนี้นั่นเองค่ะ รวมถึงน้ำมันที่ใช้เนี่ยวิ่งได้กี่กิโลลิตร หรือเหลือกี่กิโลก็จะแจ้งทางด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนฝั่งด้านนี้ค่ะจะใช้ในเรื่องของการขับขี่ค่ะ อันนี้จะมี Cruise Control มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สามารถตั้งเลือก Cruise Control ได้นะคะ เพิ่มหรือลดความเร็วเล่นทางด้านนี้นั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงตามปกติได้เลย มาขยับดูที่ตัวจอกลางกันบ้างค่ะ จอกลางที่เราใช้ค่ะจะใช้เป็นหน้าจอสัมผัสหรือทัชสกรีนค่ะ ขนาดจะอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ อันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ รวมถึงดูแผนที่ก็ดูที่หน้าจอนี้นั่นเองค่ะ ความสะดวกสบายในการชาร์จแบตจะคล้อยลงมาด้านล่างสักเล็กน้อยนะคะ จะมีเป็น wireless charger เข้ามาให้ค่ะ พร้อมทั้งที่เสียบ ยู เอส บี และ Type C ค่ะอ๋อนุกลืมบอกไปนิดนึงค่ะ ว่าของรุ่นนี้นะคะแอร์ที่ใช้ค่ะจะใช้เป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวาค่ะ พร้อมมีฮีเตอร์มาให้ในตัวแล้วนะ พอรถที่เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เราจะมีปุ่มนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ นั่นก็คือตัวปุ่ม Auto Start Stop นั่นเองค่ะ อันนี้คือจะมาเฉพาะรถที่เป็นปี ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่จะเล่นด้านนี้ค่ะ ส่วนตัวระบบนี้ค่ะ เป็นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถนะคะ อันนี้เราจะเปิดไว้อยู่แล้วนะ เกียร์ที่ใช้ค่ะ ใช้เป็นเกียร์ หก สปีดคันเกียร์สูงแบบนี้นะคะ เล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้ค่ะ ปรับโหมดเป็น manual ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ตัวเบาะของเราที่ใช้ค่ะ ก็จะใช้เป็นเบาะหนังแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ตัดตะเข็บได้นะคะ ที่เป็นสีเทาค่ะ อันนี้สามารถปรับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังของตัวเบาะได้นะคะ ส่วนถ้าเกิดลูกค้าค่ะที่ใช้ในเรื่องของตัวกล้องหน้านะคะ ตัวของกระจกมองหลังนุกเนี่ยจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ไว้ให้ด้วยค่ะ ใช้สำหรับการบันทึกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคันนี้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเวลาใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถ หรือแม้แต่ระบบป้องกันรถพลิกคว่ำทุกอย่างใส่มาให้หมดแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจค่ะ รถ สี่ ประตูของรุ่นสปอร์ตนะคะ เน้นใช้งานและได้ช่วงล่างดีๆค่ะ รุ่นนี้ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สนใจรถติดต่อสอบถามได้เลยกับนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนุกมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัท วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับ Ranger Sport คันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ